ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อให้เกิดมะเร็งปอดได้จริงหรือไม่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงของหน้าหนาวแล้วนะคะ และทุกปีนะคะก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มีฝุ่น พี เอ็ม นะคะปนอยู่ในอากาศเริ่มหนาแน่นขึ้นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ หรือฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยนะคะ ได้มีการศึกษาพบว่าปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปริมาณ ยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าเราได้รับเนี่ยจะเทียบเท่ากับเราสูบบุหรี่ถึงหนึ่งมวนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าความเสี่ยงต่อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีต่อมะเร็งปอดจะไม่มากเท่ากับการสูบบุหรี่ แต่ถ้าหากว่าเราได้รับอย่างต่อเนื่องนะคะ ในปริมาณมากเป็นเวลานานนะคะ ก็มีความเสี่ยงที่เนื้อเยื่อปอดเราจะเกิดการอักเสบนะคะ การอักเสบที่เรื้อรังนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นมะเร็งปอดได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นถามว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อให้เกิดมะเร็งปอดโดยตรงไหม อาจจะไม่ใช่ แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อให้เกิดอาการอักเสบเรื้อรังในเนื้อเยื่อนะคะ เซลล์ปอดของเราการอักเสบเรื้อรังนี่แหละจะส่งผลให้เซลล์ปอดของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์มะเร็งได้นั่นเองค่ะ